สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี MM Channel ทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาดูรถไถ Kubota นะครับ รถไถแรงๆครับ ของเสี่ยโบ๊ทครับ โอ้ครับ ดูถอยหลังครับ ไล่เกียร์ครับ ดูครับ ถอยหลังยาวๆครับ ไล่เกียร์ครับ หนึ่งถึงสี่เลยครับ นี้เรามาดูรถไถ Kubota MU ห้าเจ็ดศูนย์สอง นะครับ ของเสี่ยโบ๊ทครับ ทีมงานเขาค้อครับ หมู่บ้านที่รถไถ Kubota เยอะมากครับ ประมาณ สี่สิบ คันครับ เมื่อวานก่อนก็เห็นลงอีกคันหนึ่งนะครับ ของเสี่ยณะนะครับ ของพี่ณะ เห็นว่าเอา มาอีกคันหนึ่งครับ ไม่รู้ว่ารุ่นไหนครับ ไม่แน่ใจ น่าจะ ห้าสิบหรือเปล่านะครับ โอ้ลืมสังเกตท่อครับ โอ้เสี่ยโบ๊ทเปลี่ยนท่อใหม่ครับตัวนี้หรือเปล่าครับที่อันแรกครับอันก่อนครับ ถึงว่าเสียงแปลกๆครับ ลืมสังเกตครับ อ๋อเปลี่ยนท่อมาครับ น่าจะเป็นอันเก่านะครับเพราะว่าอันใหม่จะใหญ่กว่านี้ครับ ดูครับเสี่ยโบ๊ทครับ <laughs> เปลี่ยนเกียร์ครับเดินหน้าถอยหลังนี่รถไม่ต้องหยุดนิ่งเลยครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ